บทบาทของการขับเคลื่อนการเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการแข่งขัน Badminton และในวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ที่ประเทศญี่ปุ่นผู้เล่น Badminton ของไทยได้แสดงฟอร์มที่น่าทึ่งในช่วงรอบแรก เมย์ รัชนกยิงล้มคู่แข่งจากไชนีสไทเป เมย์ Ratchanok Intanon มือ 9 ของโลกทำให้แฟนๆ ต้องตื่นตาตื่นใจกับการแสดงของเธอในรอบแรกการชนะของเธอต่อยี่เอ็นเซียมืออันดับ 98 ของโลกจากไชนีสไทเปด้วยสกอร์ 2-0 เกม 21-9 21-8 ช่วยให้เธอเข้ารอบ 2 ได้อย่างงดงาม แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวมันกลายเป็นที่โกรธขึ้นมา อิคคิว พณิชพล ธีรรัศกุลมืออันดับ 48 ของโลกกลับมาสู้ให้ชีวิตตัวเองอย่างมั่นเหมาะหลังจากพลิกสถานการณ์มาได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมตัดสินหลังเสียเซตแรกพลิกกลับมาและชนะโมซากิอุบาอิดิลล่ามืออันดับ 49 ของโลกจากอินโดนีเซียด้วยสกอร์ 2-1 เกม 17-21 21-19 21-10 ผ่านเข้ารอบ 2 ไปรอพบผู้ชนะระหว่างซูลี่หยางหรือโจเทียนเฉิน แต่ความโชคดีไม่ได้มาถึงกับทุกคน พิงค์ พิชามนโอภาสนิพัฒน์มืออันดับ 36 ของโลกต้องพ่ายแพ้ให้กับโนโซมิโอกูฮาระมืออันดับ 32 ของโลกจากญี่ปุ่นด้วยสกอร์ 1-2 เกม 19-21 21-15 12-21 ในขณะที่ครีม บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มืออันดับ 16 ของโลกก็พ่ายแพ้ให้กับนีคาเดกดินดาอมาตยาปราติวีมืออันดับ 92 ของโลกจากอินโดนีเซียด้วยสกอร์ 1-2 เกม 15-21 21-13 21-23 ในประเภทชายคู่คู่ บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์กับลูคัส เอกรัตเวทเลอร์ก็ต้องแพ้ให้กับทาคูมิโนมูระกับยูอิชิชิโมกามิคู่มืออันดับ 33 ของโลกจากญี่ปุ่นด้วยสกอร์ 0-2 เกม 21-23 14-21 และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ การแข่งขันในรอบที่ 2 จะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน 2568 แฟนๆ Badminton สามารถติดตามชมการแข่งขันได้ทางช่อง True Sports 7 686 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย อย่าลืมติดตามผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยในรอบต่อไปมีความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็นความพยายามและความสู้สุดแรงของผู้เล่น Badminton ไทยในการแข่งขันนี้จะมีใครบ้างที่จะเดินหน้าไปถึงรอบสุดท้าย คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในทุกประเภท อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น